ที่พิษณุโลกมีเหตุสลดค่ะเป็นวัยรุ่นฆ่าทุบหัวปาดคอ แม่เฒ่าวัย 78 ปีแล้วก็เอาศพไปอำพรางเอาไว้อยู่ที่ไร่ข้าวโพด เป็นป่าข้าวโพดลึกไปสัก 20 เมตรไปเจอศพของแม่เฒ่าวัย 78 ปีเนี่ยค่ะลักษณะของศพเนี่ยกางเกงชั้นในถูกถกลงมาที่หัวเข่าด้วยแล้วใกล้ๆกันก็เจอผ้าถุงของแม่เฒ่า หลานของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกปกติเดินผ่านหน้าบ้านยายทุกวันเป็นประจำเลยเจอยายครั้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้เองเห็นนั่งเด็ดผักอยู่
ไปครับว่าตอน6 โมงเช้าว่าย่าไม่อยู่แล้ว ย่าหายไปไหนไม่รู้ประมาณ10 โมงกว่าๆพ่อก็เดินป่าข้าวโพดก็เลยไปเจอครับ
ยายแกอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับเมื่อ2-3
อยู่คนเดียว
วันที่แล้วมันมีไอ้คน ผู้ต้องหาเนี่ยครับมาเวียน บ้านอยู่ครับ
เขาอยู่ไกลปะ
แล้วก็เดือนที่แล้วก็เขามาขโมยไก่
ตอนที่แม่เฒ่าหายไปเนี่ยญาติเขาสงสัยเลยคนหนึ่งก็คือวัยรุ่นคนนี้อายุ 16 ปีเพิ่งพ้นโทษออกมาแล้วพฤติกรรมคือลักขโมยอยู่บ่อยๆตำรวจตามไปรวบตัวได้นะคะสอบปากคำรับสารภาพยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ สาเหตุก็คือไปขอเงินยายแล้วยายไม่ให้โมโหก็เลยทุบหัวยายลากเข้าป่าข้าวโพดไปแล้วเอามีดปาดคอยายเสียชีวิตทิ้งศพเอาไว้ที่ป่าข้าวโพด ผู้กำกับสภ.นครไทยบอกเมื่อเช้านี้ค่ะว่าพฤติกรรมของคนร้ายคือแอบปีนเข้าไปหลังบ้านเข้าไปจะไปขอเอาเงินหลังจากนั้นผู้ตายโวยวายก็เลยตัดสินใจฆ่าส่วนผ้าถุงกับกางเกงชั้นในที่หลุดไม่ได้เกิดจากการข่มขืนแต่ว่าระหว่างทางลากยายเข้าไปที่ป่าข้าวโพดก็เลยทำให้เสื้อผ้าหลุดนั่นเองตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายปิดบังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพนะคะแล้วก็จะนำตัวส่งสถานพินิจและคุ้มครองเด็กเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกเพราะว่ายังอายุแค่ 16 ปีเอง
เดี๋ยวลองดู